เก้า คาถาเสกชีวิต ทิ้งพลังงานเก่า เปลี่ยนพลังงานใหม่ อีกไม่กี่วัน ปีพศกำลังจะถูกเปลี่ยน หลายคนอาจรู้สึกหน่วงเหมือนแบกเป้ใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยหินมาตลอดทั้งปี ทั้งความผิดหวัง ความเหนื่อยล้า เศร้า เสียใจ และความทรงจำที่ไม่ได้ดั่งใจ คุณรู้ใช่ไหมคะ เราไม่สามารถเติมน้ำลงในแก้วที่น้ำเต็มอยู่แล้วได้ หากคุณอยากดึงดูดความรักดีๆ การงานที่ใช่ หรือความมั่งคั่งในปีหน้า สิ่งแรกที่ต้องทำคือ การเคลียร์พลังงานเก่า เพื่อสร้างพื้นที่ว่างให้จักรวาลได้ส่งของขวัญชิ้นใหม่มาให้คุณ เรามาเริ่มก้าวคาถาเปลี่ยนคลื่นพลังงานเก่า ต้อนรับพลังงานใหม่ อยากให้คุณลองพูดกับตัวเองเบาๆ หรือเขียนลงในสมุดบันทึก เพื่อส่งท้ายปีเก่า และเปิดประตูต้อนรับปีใหม่ด้วยหัวใจที่เบาสบายนะคะ หนึ่ง ฉันให้อภัยทุกเรื่องราวที่ผ่านมา และฉันให้อภัยตัวเองอย่างหมดใจ เราแบกความโกรธและความรู้สึกผิดข้ามปีไม่ได้ มันเหมือนการขับรถโดยไม่ปลดเบรกมือ การให้อภัยไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันถูกต้อง แต่มันคือการตัดเชือกที่ล่ามเราไว้กับอดีต ให้เราเดินหน้าต่อได้เบาขึ้น สอง ขอบคุณความเจ็บปวดที่เปลี่ยนเป็นปัญญาให้ฉันเติบโต มองย้อนกลับไป บาดแผลเหล่านั้นสอนอะไรเราบ้าง เปลี่ยนคำว่าทำไมต้องเป็นฉัน ให้เป็นขอบคุณที่สอนฉัน เมื่อเราเปลี่ยนมุมมอง พลังลบจะเปลี่ยนเป็นพลังงานแห่งความกตัญญู หรือ gratitude ทันที สาม ฉันอนุญาตให้สิ่งที่ไม่ใช่เดินออกจากชีวิตฉันไป บางครั้งการสูญเสียคือกระบวนการคัดกรองของจักรวาล อย่าไปยื้อคนที่หมดใจ หรือโอกาสที่หลุดลอย เชื่อเถอะค่ะว่า ที่ว่างที่เกิดขึ้นคือพื้นที่สำหรับสิ่งที่ดีกว่า สี่ ฉันคู่ควรกับความรัก ความสุข และความสำเร็จอย่างไม่มีเงื่อนไข เลิกตั้งเงื่อนไขให้ตัวเองว่า ฉันต้องเก่งกว่านี้ถึงจะมีความสุข คุณมีคุณค่าตั้งแต่วินาทีที่คุณเป็นคุณแล้ว เมื่อคุณเชื่อว่าคุณคู่ควร จักรวาลจะหมุนสิ่งที่คู่ควรมาหาคุณ ห้า ฉันวางใจในจังหวะเวลาของชีวิต ดอกไม้ไม่เคยแข่งขันกันบาน มันบานเมื่อถึงเวลาของมัน ความสำเร็จของคุณก็เช่นกัน ไม่ช้าไม่เร็ว มันจะมาในเวลาที่ใช่ที่สุด วางใจแล้วปล่อยให้มันไหลไป หก ฉันไม่ได้ไล่ตาม แต่ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ เลิกวิ่งไล่ความสำเร็จด้วยความขาดแคลน แต่ให้ทำตัวเองให้มีความสุข สงบ และเบิกบาน เพราะคลื่นความถี่แห่งความสุข คือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุด เจ็ด โลกภายในของฉันสงบและเต็มไปด้วยความรัก สัจธรรมความจริงคือ โลกภายนอกสะท้อนโลกภายในเสมอ ถ้าข้างในเราวุ่นวาย ปีหน้าก็จะวุ่นวาย ถ้าข้างในเราสงบ ปีหน้าจะเป็นปีที่ราบรื่น เริ่มจัดระเบียบจิตใจ พลังงานเราให้ดี แล้วสถานการณ์รอบตัวของเราจะดีตามค่ะ แปด ฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ใช่คนอื่นที่ดีกว่า แต่เป็นตัวเราที่ยิ้มกว้างกว่าเดิม เข้มแข็งกว่าเดิม และรักตัวเองมากกว่าเดิม ประกาศให้จักรวาลรู้ว่า ฉันพร้อมแล้ว เก้า ฉันเปิดรับปาฏิหาริย์และความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในทุกทิศทาง อย่าตีกรอบว่าความโชคดีต้องมาในรูปแบบไหน บางครั้งของขวัญจากจักรวาลอาจมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง แค่ทำใจให้กว้าง แล้วรอรับสิ่งที่กำลังเดินทางมา ปีที่ผ่านมา คุณเก่งมากแล้วนะคะที่ผ่านมันมาได้ ทิ้งพลังงานเก่าในปีนี้ เริ่มต้นพลังงานใหม่ที่สดใสเบิกบาน ต้อนรับชีวิตที่ดีขึ้น ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สวยงามและมีความสุขทุกลมหายใจค่ะ